ถ้วยอ่อนเดี๋ยวจะเอาไปจิ้มน้ำพริกค่ะ
เดินไปบนเส้นทางชีวิตก้าวไปตามแนวคิด ด้วยความเชื่อมั่น พ่อเราเคยสอน ไว้วันวานตั้งอยู่บนพื้นฐาน พึ่งพาตนเอง ขับกล่อมบรรเลง เพลงชีวิตเรา เรามีป่าเป็นของเราเองธรรมชาติร้องเพลงตามสายลมผ่าน ปลูกผักสวนครัวรอบบ้าน องุ่นเบ่งบานเบอร์รี่มีมากมาย อิ่มเอมหัวใจ ฟ้าวันใหม่กับชีวิตพอเพียง คือชีวิตง่ายๆของวารุตา
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้อยู่ในสวนค่ะ กำลัง ตัดแต่งต้นยางนาหน้าร้อน เขาค่อนข้างจะร้อน ฉะนั้นเวลาที่เรารดน้ำ เขาก็จะ เขาเรียกว่าไม่พอในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องช่วยเขานิดหนึ่งค่ะ แดดร้อนปีนี้ร้อนร้อนมากเลยนะคะ ร้อนแบบแรงมากๆเลยค่ะ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทางไม่เคยอ้างว้างมีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิตบนเส้นทางสายกลางมีเพื่อนเคียงข้างชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียงบทเพลงพอเพียง ของวรุตา
กล้วยอ่อนเดี๋ยวจะเอาไปจิ้มน้ำพริกค่ะ
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้างมีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป เราใช้ ธรรมะสอนตน แสงแดด ดอกไม้สายน้ำ ก็งดงามด้วยธรรมชาติสร้าง ชีวิต บนทางสายกลางมีเพื่อนเคียงข้างชื่อพึ่งพาตนเอง ชีวิตจึงบรรเลง บทเพลงชื่อความพอเพียง ร้องเพลงสุดเสียง บทเพลงพอเพียง ของวรุตา
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จมุมนี้ <laughs> คือหน้าร้อนแบบนี้นะคะ เราก็ เขาเรียกว่าช่วยคลุมดินเขานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไอน้ำเขาจะ ไม่ระเหยไปไวเวลาเรารดน้ำ เวลาแดดมาก็จะได้ไม่กระทบต้นเขาโดยตรง ก็เป็นวิธีการแบบง่ายๆ ในการดูแลต้นยางนา บนพื้นที่ที่เป็นหิน เขาก็สามารถโตได้ถ้า เรารักเขาด้วยใจค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ ฝากนิดหนึ่งนะคะ โลกร้อนขึ้นทุกวันก็อยากให้ ทุกคนช่วยกันปลูกคนละต้นนะคะ เท่านั้นเองค่ะ ไม่เยอะ แล้วจะทำให้ ที่เราอยู่นะคะ ก็จะมีความร่มเย็นค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย